บทขอขมากรรมและถอนคำสาป ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. Dutiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. Tatiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติพลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วย Namo buddhāya ยะทาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมวลสูญด้วย Namo buddhāya ยะทาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังแผ่นดิน พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์ สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โปรดแผ่พลังรัศมีธรรมให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด จงวินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกสถานในทุกสถานการณ์ทุกเมื่อเทอญ